สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ สมาชิก Good Idea ที วี ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับรายการ สิบ คำถามกับหมอเกรซตามเคยนะคะ วันนี้นะคะจะมีสาระความรู้นะคะมาฝากนะคะ เป็นเรื่องของระบบ เอนโดแคนนาบินอยด์ ในร่างกายนะคะ กับสารสกัดกัญชานะคะ เคยพูดไปกับบ่าวเซฟไปเมื่อเทปต้นๆเลยนะคะ แต่บางท่านอาจจะไม่ได้รับชมนะคะ แล้วก็วันนั้นก็อาจจะแบบเป็นการพูดในการเกริ่นเท้าความนะคะ แต่วันนี้เราจะมาลงลง detail นะคะ ลงรายละเอียดว่าระบบ เอนโดแคนนาบินอยด์ ในร่างกายเนี่ยมันมันคืออะไรนะคะ แล้วมันสำคัญอย่างไรกับร่างกายเรา แล้วมันเกี่ยวข้องกับกัญชาอย่างไรนะคะ นะคะ โอเค ระบบ เอนโดแคนนาบินอยด์ นะคะ เป็นระบบ อี ซี เอส นะคะ เป็นระบบหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ มีในคนในมนุษย์ และในสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ระบบนี้คืออะไร ระบบนี้นะคะก็เหมือนกับเป็นระบบที่ควบคุมทุกอย่างในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ความสมดุลของร่างกายนะคะ การหลับ การตื่น การนอน การปวด การหิวนะคะ ความโกรธ อารมณ์ต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายเรา มันจะถูกควบคุมโดยฟังก์ชันของ อี ซี เอส หรือ Endocannabinoid System นะคะ ซึ่งระบบนี้นะคะ เมื่อเอ่ออายุมากขึ้น มันจะเสื่อมตามวัย สังเกตดูว่าเวลาเราเป็นโรคเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นเนี่ย มันมาจากการที่ระบบ อี ซี เอส เนี่ย มัน มันเสื่อมลงนะคะ จึงทำให้เกิดโรคต่างๆตามมานะคะ แล้วก็ระบบ อี ซี เอส นะคะ มันเป็นกุญแจสำคัญในร่างกายของเรานะคะ ที่จะช่วยในการปรับสมดุลควบคุมอาอาการต่างๆ โรคต่างๆในร่างกายเนี่ยให้เป็นปกตินะคะ ดังนั้นถ้าระบบนี้มันเสื่อมถอยแน่นอนว่าเราเกิดโรคแน่นอนนะคะ เอ๊ะ แล้วระบบนี้มัน มัน มัน มันจะช่วยยังไงให้มันดีขึ้น แน่นอนว่าเมื่อมันเสื่อมปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็เสื่อมไปเลย แต่มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะช่วยป้องกันการเสื่อมของระบบนี้ก็คือน้ำมันสกัดจากกัญชาค่ะ นะคะ น้ำมันสกัดจากกัญชานะคะ เป็นตัวหนึ่งนะคะที่จะไปกระตุ้นนะคะ ระบบ เอนโดแคนนาบินอยด์ นะคะ ในร่างกายให้สมดุลขึ้นนะคะ เมื่อร่างกายเราเนี่ยนะคะ มีระบบนี้นะคะ แล้วมันเสื่อมลง เราจะต้องเติมมันนะคะ โดยการใช้น้ำมันกัญชานะคะ ในการเข้าไปช่วยเสริมมันนะคะ เพราะว่าระบบ อี ซี เอส หรือระบบ เอนโดแคนนาบินอยด์ เนี่ย มันเสื่อมตามวัยนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นหรือเราแก่ขึ้นเนี่ย มันก็เสื่อมตามวัย สังเกตไหมว่าเมื่อเวลาเราอายุมากทำไมผิวเราเหี่ยว ทำไมตาเราฝ้าฟาง ทำไมเราเป็นต้อ ทำไมเราเซลล์จอประสาทตาอักเสบ ตาเสื่อม วุ้นในตาเสื่อม ตาผ้ามัวมองไม่เห็น เอ๊ะ ทำไมผมงอก เอ๊ะ ทำไม หน้าอกคอยหย่อนยาน <laughs> ก็มาจากการที่ร่างกายเซลล์ต่างๆมันเสื่อมลง ระบบนี้ก็เสื่อมลง และพอมันเสื่อมลงก็ทำให้เกิดโรคนะคะ น้ำมันสกัดกัญชาจะไปกระตุ้นระบบเอนโดแคนนาบินอยด์นะคะทำให้ระบบนี้สมดุลขึ้น แล้วก็ช่วยต้านโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ปรับสมดุลของร่างกายเรานะคะ บางคนอายุมากขึ้น เอ๊ะทำไมปกตินอนแล้วแบบ ตอนเป็นเด็กนะนอนแล้วแบบก็ตื่นตามปกติ แต่พออายุมากขึ้น นอน ก็เอ๊ะตื่นไวขึ้นนะตีห้าก็ตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นการที่จะให้สภาพร่างกายเรากลับมาสมดุลเหมือนเดิมนะคะ น้ำมันสกัดจากกัญชาสามารถช่วยได้นะ ช่วยในการที่จะไปซ่อมแซมไอ้ระบบเนี่ยนะคะ ให้มันสมดุลนะคะ พอมันสมดุลปุ๊บนะ มันก็จะไปช่วยเรื่องของ receptor ต่างๆ ก็คือตัวรับนะคะ ตัวรับในร่างกายเราจะมีหลายตัวรับนะ หลักๆก็คือมีตัวรับ receptor หนึ่ง กับ receptor สอง นะคะ แล้วยังมี receptor อีกมากมายเลยในร่างกายเรานะคะ คราวนี้ไอ้ตัว receptor เนี่ยมันก็เป็นตัว ที่อยู่ในร่างกายเรานะคะ ที่ช่วยควบคุม control ต่างๆนะคะ อยู่ในร่างกายเรานะคะ ใน receptor หนึ่ง ใน receptor สอง นะคะ ก็จะอยู่ในทั้งในระบบส่วนสมองนะคะไฮโปทาลามัสนะคะ ในต่อมพิทูอิตาลีนะคะ ในสมองเรานะคะ ถ้าเป็นอีก receptor สอง นะคะ ก็จะอยู่ในระบบภูมิคุ้มกันตับม้ามปอดนะคะ ระบบต่อมน้ำเหลืองนะคะ ตัวนี้กัญชานะคะ มันจะไปช่วยทำให้ตัวรับเนี่ยนะคะ ไปสั่งงานของระบบ อี ซี เอส ว่า เอ้ย เธอต้องทำงานให้เป็นปกตินะ เธอต้องทำให้ร่างกายเราเนี่ยสมดุลนะ ขับถ่ายให้เป็นเวลานะ นอนก็ต้องเป็นเวลานะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ ดังนั้นการใช้น้ำมันสกัดกัญชาจึงมีประโยชน์ในแง่ของการซ่อมแซมระบบ อี ซี เอส นะคะ ให้สมดุล และปรับ receptor นะคะ ให้ทุกอย่างในร่างกายเราสมดุลขึ้นนะคะ จากที่ขับถ่ายไม่เป็นเวลา อ่ะ พอใช้ไปสักพักนึง เอ๊ะ ใช้น้ำมันกัญชานะคะ เราก็ขับถ่ายได้ปกติขึ้น เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ เออ รู้สึกแบบตื่นเป็นเวลามากขึ้น ไม่มาแบบตื่นกลางดึกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ในแง่ของน้ำมันสกัดนะคะ ก็แบ่งเป็นสารประกอบสองตัวก็คือ แคนนาบินอยด์ เอ่อ ก็คือสารประกอบกัญชานะคะ มี ซี บี ดี นะคะ ก็คือ แล้วก็ ที เอช ซี นะคะ ซี บี ดี หรือ แคนนาบินอล นะคะ ส่วน ที เอช ซี ก็คือ เตต้าไฮโดรแคนนาบินอยด์ เคยพูดในเทปก่อนๆนะคะ แต่ก็จะมารีวิว รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสารสกัดสองตัวนี้นะคะ มีประโยชน์ในแง่ของสารประกอบกัญชา ที่ใช้ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของระบบ อี ซี เอส ไม่จำเป็นต้องเกิดโรค ไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วย แต่คุณสามารถใช้ตัวน้ำมันกัญชาหรือสารสกัด ซี บี ดี เนี่ยนะคะ หยดใต้ลิ้นทุกวันหรือก่อนนอน มันก็จะไปช่วยปรับปรุงนะคะ ระบบต่างๆในร่างกายให้สมดุลได้นะคะ รวมทั้งตัว ซี บี ดี เนี่ยนะคะ เป็นสารประกอบที่ไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมึนหรือเมานะคะ เพราะมันมี ที เอช ซี ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายกำหนดนะคะ แล้วก็ ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันได้นะคะ ดังนั้นคนที่อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คุณหมอแนะนำให้ใช้ ซี บี ดี นะคะ เพื่อที่จะไปช่วย ปรับภูมิคุ้มกันนะคะให้สมดุลและแข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยต้านต้านมะเร็งได้นะคะแล้วก็ช่วยต้านการอักเสบในร่างกายภาวะการเจ็บป่วยต่างๆก็มาจากการที่ร่างกายมีภาวะอักเสบนะคะแต่ ซี บี ดี นะคะก็ช่วยต้านอักเสบได้พอร่างกายไม่อักเสบก็ไม่เกิดโรคนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยก็สามารถใช้ได้ค่ะใช้เพื่อเป็น preventive หรือการป้องกันนะคะ ซี บี ดี นะคะนอกจากจะใช้เรื่องของการป้องกันแล้วยังช่วยในเรื่องโรคต่างๆด้วยนะคะเช่นโรคของจิตเภทต่างๆเช่นอาการนอนไม่หลับนะคะก็ใช้ ซี บี ดี ช่วยนะคะแต่คนที่ติดยานอนหลับมานานจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะอาจจะต้องเพิ่มโดสให้มากขึ้นรวมทั้งโรคอื่นๆเช่น โรคของออทิสติกพาร์กินสันไบโพล่านะคะโรค ทางระบบประสาทต่างๆอัลไซเมอร์นะคะคุณก็สามารถใช้ได้นะคะใน ซี บี ดี นะคะรวมทั้งมันสามารถช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในกระแสเลือดคนที่เป็นเบาหวานหรือความดันสามารถใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าตัว ซี บี ดี สามารถช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้นะคะสังเกตว่าเราหยดกัญชาปุ๊บหยดน้ำมันสกัดปุ๊บเนี่ยทำไมเรารู้สึกหิวนะคะแต่มันไม่ใช่ทำให้เราหิวขนาดต้องกินเยอะนะเพราะว่าระดับน้ำตาลมันลดลง นึกออกไหมคะและที่สำคัญก็คือมันช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะตัว ซี บี ดี เนี่ยมันดีมากเลยตรงที่ว่ามันช่วยลดน้ำตาลลดความดันได้นะคะและทานเพื่อป้องกันเบาหวานก็ยังได้เลยนะคะ อืม แล้วก็ช่วยในเรื่องของโรคจิตเภทต่างๆที่กล่าวมานะคะ รวมทั้ง ช่วยในเรื่องของ การ ปรับภูมินะคะปรับภูมิปรับความสมดุลนะคะปรับความสมดุลนะคะให้ balance นะคะนะคะแล้วก็ต้านอักเสบค่ะนะคะคนที่มีอาการเจ็บคอนะคะอย่างเช่นผู้ที่ติดโควิดมาแล้วแล้วมีภาวะเจ็บคออาศัยแต่ยาน้ำที่ไปซื้อกันตามท้องตลาดเนี่ยมันช่วยได้บ้างนะคะแต่หลักๆเลยอยากให้หยดตัวน้ำมัน ซี บี ดี เพราะว่าตัวน้ำมัน ซี บี ดี เนี่ยมันช่วยต้านอักเสบอย่างเวลาหมอเจ็บคอเนี่ยนะคะไม่เคยอมยาฆ่าเชื้อหรือว่า อมอะไรเลยหรือว่าฉีดพ่นคอด้วยยาเคมีนะคะแต่หยดน้ำมันกัญชาหรือน้ำมัน ซี บี ดี มันก็ช่วยต้านอักเสบได้และอาการเจ็บคอก็ดีขึ้นด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัว ซี บี ดี มีงานวิจัยมาแล้วนะคะทั้งสาร ที เอช ซี และ ซี บี ดี เลยงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกาจากห้องทดลองเลยนะคะพบว่าตัว ซี บี ดี เองและตัวสารประกอบ ที เอช ซี สามารถช่วยต้านโควิดได้นะคะอาอาการโควิดอย่างที่บอกว่ามันเป็นคือความรุนแรงนะคะชนิดหนึ่งนะคะเป็นไวรัสที่ทำให้ร่างกายเราเกิดอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่นะคะตัวน้ำมันสกัดจะช่วยเรื่องของ ต้านโควิดนะคะแล้วก็ลดอาการอักเสบไม่ให้มันเกิด cytokine storm หรือภาวะอักเสบในร่างกายนะคะดังนั้นการหยด ซี บี ดี ในช่วงที่เป็นโควิดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะมันจะช่วยลดอาการภาวะอักเสบของจาก cytokine storm ได้แล้วก็รวมทั้งต้านการอักเสบได้ทั้งหมดในร่างกายแล้วก็ลดอาการเจ็บคอได้นะคะ โอเค ก็ฝากไว้นะคะว่าใช้ ซี บี ดี นะคะเพื่อปรับภูมิคุ้มกันนะคะต้านโควิดนะคะต้านมะเร็งนะคะแล้วก็ดูรักษาอาการต่างๆได้ไม่ป่วยก็ใช้ได้เพื่อเป็นการป้องกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะอขอจบไปก่อนนะคะเพียงเท่านี้ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยประการใดนะคะให้ติดต่อนะคะสอบถามได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้หมอเกรซกับรายการสิบคำถามกับหมอเกรซต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะกับสาระดีๆนะคะในเทปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ